สวัสดีครับพี่น้อง ผมคิดว่านะครับ พวกเราทั้งหลายนะฮะที่ด่านายประยุทธ์ จันทร์โอชานะฮะด่ากันทุกวี่ทุกวัน ด่ากันทุกเวลา ใครอยากด่าใครอยากว่าก็ด่านะครับใครอยากว่าก็ว่า แต่จะทำยังไงล่ะฮะ ยิ่งด่ายิ่งเรตติ้งท่านยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะเรตติ้งของมันสูงไปเรื่อยๆยิ่งด่ายิ่งว่าเท่าไหร่เรตติ้งของเขาก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่มีทางลาออกหรือออกไปหรอกครับ ต่อให้มีม็อบคา ม็อบประชาชนปลดแอก ม็อบคณะราษฎร ไปถือป้ายตะโกนด่าประยุทธ์ลาออกประยุทธ์ลาออกลาออกลาออก เขาไม่ออกเลยครับ เพราะอะไรเขาบอกเขาไม่ผิด เราก็ทุกคนเราก็ได้ยินอยู่แล้วอะ มันบอกว่ามันไม่ผิดนะ ใช่ไหมฮะ แล้วเราพวกเราจะทำยังไงล่ะ ขนาดด่าก็แล้วออกไปไล่กลางถนนก็แล้วพวกเราถูกจับติดคุกติดตารางกันถูกกระทำกันอย่าง โอ้ ดูกระทำกันอย่างโชคโชน ลองคิดดูดีๆนะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด แล้วเราทำไมไม่หาความผิดล่ะครับ ไปเปิดบาดแผลตามโครงการต่างๆที่ไม่มีใครสามารถไปตรวจสอบได้ เราเป็นประชาชนนะ ใช่ไหมเราเป็นเจ้านายเขา ทำไมเราจะไปสืบสอหาข้อมูลแบบนี้ไม่ได้ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ นะ อย่างเช่นโครงการ รถไฟสีเหลืองสีแดง ลองคิดดูฮะ กิโลเมตรละ600 ล้านเนี่ย มันถูกหรือแพงครับพี่น้องครับ แล้วก็ไม่มีใครตรวจสอบฮะ ตอนนั้น กำลังติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศไชน่า ไชนีส ใช่ไหมฮะ แล้วอยู่ๆก็ไปเซ็นซื้อเรือดำน้ำอีก2 ลำ ซึ่งมันประจวบเหมาะกับไอ้รถสายไฟไอ้รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสีเหลืองสีแดงสีส้มอะไรเนี่ย ซึ่งตารางเมตรไอ้ตารางวะไอ้ตารางกิโลเมตรละ600 ล้านบาท ไอ้เรือดำน้ำ2 ลำเนี่ยลองดูดีๆนะฮะ ใช้เงินงบประมาณซื้อกี่หมื่นล้าน แล้วมันเป็นเรือที่เขาใช้แล้วอ่ะ นะฮะ <laughs> มันเป็นเรือที่เขาใช้แล้วเอามาจอดไว้สนิมขึ้น ลองไปเคาะดูดิฮะ ว่าไอ้2 ลำเนี่ย มันเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเราต้องใช้เงินซื้อ นะฮะลองไปเปิดบาดแผลดู นะฮะและโครงการช็อปชิมใช้นี่เหมือนกัน ทำไมรัฐบาลเขาไม่จ่ายเป็นเงินสด พี่น้องลองไปคิดดูนะครับ สู้เราเล่นแบบนี้ดีกว่า ดูซิจะทนได้ไหมจะอายไหม แต่ถ้าเราไปด่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีทางมันไม่อายหรอกเรตติ้งมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆลองใช้สมองสิครับ ลองใช้แบบนี้ดู ไม่ได้เลขก็เอาด้วยกลนะ ถ้าเรามีข้อมูลแค่กองนิดเดียว เราก็สามารถดีดเข้าไปได้เหมือนกัน ดีดมันไปได้เหมือนกัน ลองดูนะครับ เพราะผมพูด background ผมมันไม่มี แต่พวกท่านทั้งหลายมี background อยู่แล้วนะฮะ นะครับประชาชนปลดแอกคณะราษฎรไทยไม่ทน นะทิ้งไทยไม่ทนของคุณตู่นะฮะ นั่นนะ อันนั้นแน่นอนเลย หาข้อมูลได้ไม่ยาก นะครับ ทำไมช็อปชิมใช้ไม่จ่ายเป็นเงินสด คนละครึ่งทำไมไม่จ่ายเป็นคนเป็นเงินสดเพราะอะไร นะครับ แต่ก่อนนี้มันไม่ได้กระจายลงมาถึงตามตลาดร้าน ตะลงตลาดคนละครึ่งเนี่ยร้านตะลงตลาดรับหมดแต่ไอ้ช็อปชิมใช้เนี่ยเฉพาะ ในห้างเท่านั้นนะฮะ ที่อื่นไม่มี ถูกไหมครับโครงการแรก ใช้เงินไปต้องกี่หมื่นกี่แสนล้าน นะฮะ ลองคิดดูนะครับลองไปเปิดบาดแผลแบบนี้ดูดีกว่า เล่นงานเขาอย่างนี้ดีกว่า ดีกว่าที่จะมา โอ้ยด่าให้ตายเขาก็ไม่ลาออกหรอกด่าให้ตายมันก็ไม่ลาออกหรอก ใช่ไหม <laughs> ผมเปิดไปช่องไหนก็ด่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง ควายหรือเปล่าวะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ประยุทธ์มึงอาออกไป เขาเรตติ้งเขายิ่งสูงมันเป็นคำอวยพรเขาให้จะอายุยืนยาวเพราะฉะนั้นเราเล่นทางอื่นดีกว่า นะ ที่เอาให้พูดไม่ออกว่าผมไม่มีความผิดผมจะออกไปทำไม ถูกไหมครับ มันเองมันก็รู้ ใช่ไหม ช้างตายทั้งตัวใบปัวปิดไม่มิดหรอก สักวันหนึ่งคนที่มันหมั่นไส้มันก็เอาข้อมูลเนี่ยมาให้พวกเราเอง แล้วพวกเราจะเล่นมันยังไง ถ้ามันไปมันต้องไปทั้งชุด นะไปทั้งชุด จนอยู่ไม่ได้อย่างนั้นดีกว่า ลาออกไปเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ ถูกไหม ด่าให้ตายมันก็ไม่ไป ตะโกนด่ามันเถอะ แล้วเดินอยู่ถนนแล้วตะโกนด่าประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปมันก็ไม่ไปหรอกเพราะมันบอกว่ามันไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นเราต้องหาความผิด ของมันมาให้ได้ ถูกไหมครับ นะชาวพวกเราชาว นะครับพวกประชาชนปลดแอกคณะราษฎร แล้วก็ไทยไม่ทน ลองเปลี่ยนวิธีคิดวิธีใหม่ดีกว่านะครับถ้าจะเล่นงานเขา จะเล่นงานนายประยุทธ์นี่แหละ นายก ผมเองผมก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นสลงสลิมอะไรหรอกผมอยากแนะนำ ให้ฟัง เพราะผมก็อายุเยอะแล้วเป็นเฒ่าชราแล้วต่อสู้มาก็เยอะแล้ว ในเรื่องประชาธิปไตย ผมเองไม่ใช่เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นคนนำก็ไปเดินตามต้อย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 ห้อยสายตามตูดเข้าไปนี่แหละ ใช่ไหมแต่ไม่เคยมีความออกความคิดเห็นอะไร นะ เอาตัวรอดไปได้ก็ดีแต่เอาตัวไม่รอดก็เจ็บตัวติดคุกอีก มันก็เหมือนกับพวกคุณนั่นแหละที่โดนมาแล้ว ทำไมคุณไม่ใช้สติบ้างสิครับ อะไรอะไรก็ลงถนนอะไรก็ลงถนน เขาก็บอกว่าเขาไม่ผิดเขาจะออกทำไม สู้หาความผิดของเขาดีกว่า เพราะ เขามามีอำนาจตั้ง7 ปีเนี่ย มันมีอำนาจมา7 ปีเนี่ยลองคิดดูดิมีใครไปตรวจสอบมันได้มันใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ซึ่งมันเป็นภาษีของพวกเราทั้งนั้น นะ ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดู กฎบ้านเมืองเราก็มีกฎหมายฟอกเงินอยู่แล้วนะโครงการชอบจิมชัยโครงการแรกเลย ทำไมมันไม่จ่ายเงินสดแบบเหมือน ครั้งแรกอะ ที่ชดเชยให้กับ พวกโควิด นะ นั่นนะอันนั้นทำไมเขาโอนเงินเข้าบัญชีได้แต่ไอ้ชอบจิมชัยนี่ลงทะเบียนแล้วทำไมไม่โอนมาเข้าบัญชี แปลกไหมครับ ระยะทาง1 กิโลเมตร600 ล้าน มันถูกหรือแพงล่ะครับพี่น้อง ลองไปเปิดดูดิฮะ ลองไปเปิดดู เปิดให้มันมีบาดแผลให้ได้ ถ้ามีบาดแผลก็กัดกินมันอยู่ตรงนี้แหละโจมตีมันเข้าไป กดดันให้มันลาออกเข้าไป